ทุกคนกำลังมีความคิดนึกอยู่ตลอดเวลาใครสามารถดึงความคิดของคนข้างๆออกมาได้ไหมไม่ได้ทุกครั้งที่เราคิดนึกคือเรากำลังสร้างกรรมใช่ไหมอืมดังนั้นเราจะไปดึงกรรมของคนคนอื่นออกมาได้ไหมไม่ได้จึงไม่มีใครในโลกนี้แก้กรรมให้ใครได้ยมจำไว้เลย และไม่มีพิธีกรรมใ,ใดๆที่จะแก้กรรมให้เราได้พระศาสดาจึงตรัสกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบในข้อที่หว่ากรรมมะนิโรทคามินีปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความสิ้นกรรมหรือดับไม่เหลือแห่งกรรมนั้นคืออริยมรรคมีองค์แปดเท่านั้นมรรคมีองค์แปด สองข้อคือปัญญาสาข้อกลางคือศินสข้อท้ายคือสมาธิก็คือศินสมาธิปัญญานั่นเองย่อเหลือสองคือสมถะกับวิปัสสนาย่อเหลือหนึ่งคืออาณาปานสติเรานั่งรู้ลมหายใจเนี่ยอริยมรรคในองค์แดครบแล้ว สติปทานสี่สมปทานสี่อิทบาทสี่อิน 5, รีห้าพละหา้าโพชฌงเจ็ดอริยมรรคในองแปด